But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นตัว Yamaha Fino 125 cc นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเพิ่งจดทะเบียนได้ 6 เดือนเนี่ยครับ เป็นรถใหม่ปี 222 นะครับ เลขไมล์นี่เพียงร้อยกว่าโลนะครับ ซึ่งเป็นรถสภาพใหม่มากนะครับ ใหม่ใหม่พอๆกับป้ายแดงครับ รถวิ่งมาแค่ 118 กิโลนะครับ อันนี้ก็จะดูด้านหน้าเขาก็จะไฟหน้าก็จะเป็น Full LED นะครับ ดีไซน์เป็นเหมือนหัวแหวนเหมือนเพชรเลยครับ นี่ครับด้านในสภาพไฟใสๆสวยๆเลยนะครับ มีความเงาใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวรถก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงทับทิม Red Ruby นะครับ อันนี้ดูด้านข้างนะครับ รูปทรงออกแบบดีไซน์ได้น่ารักนะครับ ผู้นำด้าน automatic ต้องยามาฮ่านะครับ อันนี้ครับ ตัวโลโก้ด้านท้ายเขานะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนมานะครับ รถยังใหม่ๆอยู่นะครับ โลโก้นี่โลโก้ฟีโน่125 นะครับ มาดูไฟท้ายกันใกล้ๆนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น Full LED นะครับ ซ้ายขวาไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอด อันนี้เป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ ติดตั้งมาเพื่อให้ไม่ให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับ ส่วนท่อไอเสียปลายท่อไอเสียก็จะดีไซน์มาทรงลู่ลมนะครับ นี่ครับโลโก้ตัวนูนของเขาฟีโน่125 cc นะครับ อันนี้มาดูไฟหน้าด้านหน้าอีกมุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Duo Meter นะครับ แยกไมล์ แยกเกจน้ำมัน 2 ตัวออกจากกันนะครับ ซึ่งจะมุมมองนี่ดูกันง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวาก็ดีไซน์เป็นสีดำสวยงาม เครื่องยนต์ก็จะเป็น Blue Core นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำให้ภาวะโลกคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ดีจริงๆครับ ช่วงล่างข้างหลังนี่ครับก็จะเป็นนี่อันนี้ให้ดูโช้คหลังนะครับ อันนี้ส่วนระบบเบรกด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ ด้านหน้า อันนี้มาดูด้านเครื่องยนต์ก็จะมีโลโก้ยามาฮ่าติดอยู่ด้านท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ มีม่านปิดรูกุญแจนะครับ สามารถที่จะใช้กุญแจไขเปิดเบาะได้นะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็น 2 ดอกให้มานะครับ นี่ครับเปิดแล้วยังมีไฟเรืองแสงอยู่ด้านใน มีรีโมทที่กุญแจสามารถกดเรียกรถได้นะครับ กดเรียกในกรณีจอดและมีรถอยู่ไกลๆ ก็จะมีสัญญาณดังปิ๊บปิ๊บมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับกุญแจก็ 2 ดอกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้รีโมทเปิดก็สามารถใช้ตัวด้านแม่เหล็กไขได้นะครับ อันนี้ส่วนใต้เบาะเขานะครับ นี่ให้มาดูกันความใหม่ๆใสๆเลยนะครับ นี่ฝาถังน้ำมันนะครับ นี่มองเข้าไปใต้เบาะใหม่เอี่ยมเลยครับรถ 118 กิโลนะครับ ตอนนี้ เครื่องไม้เครื่องมือมีครบหมดครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นี่ดูกันใกล้ๆดูกันนะครับ อันนี้ ที่เก็บของนะครับ ยังใหม่ๆอยู่ เก็บได้อยู่สัก 7.2 ลิตรเนี่ยครับ อันนี้ก็ประกับด้านซ้ายก็จะเป็นไฟหน้าสูงต่ำนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ย ใหม่ๆร่วม 50,000 นะครับ ตอนนี้ผมเสนอขายราคาเพียง 42,200 บาทนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ประหยัดไปหลายพันบาทเลยครับ อันนี้ที่เหยียบรองพื้นยังใหม่ๆ สวยๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูรถกันได้นะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว 42 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 788 8678 นะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามมาชมกันได้นะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ ปีใหม่ๆ รถใช้น้อยๆนะครับ รถ 6 เดือนนะครับ ใหม่ร้อยกว่านะครับ สวยๆอย่างนี้หายากนะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ ก็ถ้ามีรถใหม่ๆ ก็จะมานำเสนอใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.